ตั้งครรภ์ไข่ปลาอุกคืออะไร แล้วมีอาการยังไง เราจะตั้งครรภ์ต่อได้ไหม ก่อนจะฟังคำตอบ กดติดตาม กดหัวใจเป็นกำลังใจให้พยาบาลกุ้งแล้วฟังกันเลยค่ะ การตั้งครรภ์ไข่ปลาอุกนะคะ ก็คือถือว่าเป็นภาวะผิดปกติอย่างหนึ่งนะคะ ขณะตั้งครรภ์พบก็คือ หนึ่งพัน คนจะพบเพียงหนึ่งคนนะคะ เกิดจากอะไรก็เกิดจากแบบว่าความผิดปกติของโครโมโซมนะคะ ของไข่หลังจากปฏิสนธิกับอสุจิแล้ว ไม่เจริญเติบโตเป็นตัวอ่อนนะคะ ทีนี้พอเราอัลตราซาวด์ไปเราก็จะไม่เจอทารกนะคะ แต่จะเจอเป็นลักษณะเป็นเม็ดๆคล้ายๆไข่ปลาอุกเขาก็เลยเรียกว่าครรภ์ไข่ปลาอุกค่ะ ซึ่งอาการของครรภ์ไข่ปลาอุกนะคะ ก็จะมีอาการดังนี้นะคะ คือหนึ่งจะมีเลือดออกทางช่องคลอดนะคะ ซึ่งเลือดนี่จะไม่ใช่เป็นสีแดงๆนะคะ จะเป็นออกลักษณะสีน้ำตาล แล้วก็ออกแบบหยุดๆไหลๆนะคะ ออกเรื่อยๆนะคะ ซึ่งถ้าเป็นการแท้งก็จะคล้ายๆแท้ง แต่ว่าการแท้งปกติน่ะ ก็จะมีการ ไหลแล้วก็หยุดได้นะคะ แต่ว่าถ้าครรภ์ไข่ปลาอุกเนี่ยจะไม่หยุดนะคะ ไหลแล้วก็หยุดแล้วก็มาไหลอีกนะคะ ข้อสองนะคะ บางเคสก็จะพบว่ามีเม็ดใสๆนะคะ ไหลออกจากช่องคลอดค่ะ ข้อสามนะคะ คนครรภ์ไข่ปลาอุกนี้จะมีอาการแพ้ท้องมากกว่าปกติไม่ว่าจะเป็นคลื่นไส้อาเจียนวิงเวียนหน้ามืดนะคะ ข้อสี่นะคะ ก็จะมีอาการซีดเหนื่อยเพลียนะคะ จากการที่มีเลือดออกค่ะ ห้านะคะ อาการที่พบก็คืออาจะมีอาการแบบว่าท้องโตมากกว่าอายุครรภ์ปกตินะคะ อย่างเช่นคุณแม่ท้องสองเดือน แต่ว่าท้องอาจจะโตเหมือนคน สี่ห้า เดือนอะไรเงี้ยนะคะ ข้อหกนะคะ ก็คือพบภาวะครรภ์เป็นพิษตั้งแต่ไตรมาสแรกก็คือสามเดือนแรกนะคะ ครรภ์เป็นพิษก็อย่างเช่นมีอาการความดันโลหิตสูงนะคะ บวม ปวดศีรษะตาผ้ามัวจุกแน่นลิ้นปี่นะคะ เราก็จะสงสัยว่าอาจจะเป็นครรภ์เป็นพิษได้ค่ะ ข้อเจ็ดนะคะ บางคนอาจจะมีอาการของไทรอยด์ได้นะคะ ก็คือมีเหงื่อออกนะคะ หัวใจเต้นเร็ว เหนื่อยง่ายค่ะ ข้อแปดนะคะ ในบางรายนะคะ อาจจะส่งผลให้เป็นมะเร็งต่อได้นะคะ ก็จะมีอาการอย่างเช่น หายใจไม่สุดนะคะ หรืออาเจียนเป็นเลือดค่ะ สำหรับครรภ์ไข่ปลาอุกนะคะ เราจะพบตอนคือมีอาการมานะคะ ก็จะอัลตราซาวด์ก็จะพบเป็นลักษณะเป็นเม็ดนะคะ คล้ายๆครรภ์ปลาอุกในมดลูกนะคะ ส่วนการรักษานะคะ คุณหมอก็อาจจะต้องมีการขูดมดลูกหรือว่าผ่าตัดก็แล้วแต่กรณีซึ่งแพทย์จะเป็นคนพิจารณาค่ะ สำหรับคุณแม่ที่เป็นครรภ์ไข่ปลาอุกนะคะ ควรจะมีการคุมกำเนิดไว้ก่อนหนึ่งปีนะคะ ครรภ์ไข่ปลาอุกนะคะ ไม่สามารถป้องกันได้นะคะ เพียงแต่ว่าคุณแม่ตั้งครรภ์นี้จะต้องมีการเฝ้าระวังแล้วก็ประเมินตนเองนะคะ ถ้าพบว่ามีอาการเหมือนที่กล่าวไปให้รีบมาโรงพยาบาลนะคะ หรือว่าถ้าอยู่บ้านคนเดียวแล้วมีอาการต่อไปนี้นะคะ ก็สามารถโทรแจ้ง หนึ่งหกหกเก้า ได้ค่ะ